ซ่อมสีด่วนครับผม ตัวรถคันนี้เราใช้เวลาซ่อมอยู่ประมาณ สาม วันครับ ตัวถังคันนี้นะครับผม รอบคันเลยครับ รอบตัวถังเลย
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
ครับ แล้วก็โป๊รอยแผลรอยอะไรต่างๆนะครับ ให้เรียบให้เต็มนะครับ แล้วก็ขัด ให้ สีโป๊เรียบเนียนกับตัวรถ แล้วก็พ่นสีพื้น หลังจากนั้นเราก็มาพ่นสีจริงแล้วก็ลงแลกเกอร์นะครับผม เมื่อเราพ่นสีจริงลงแลกเกอร์ สีแห้งแล้ว วันถัดไปเราก็จะทำการขัดสีนะครับ เพื่อความเงาของตัว ผิวแลกเกอร์และตัวรถนะครับผม ครับ ขัดไปให้ทั่วนะครับ ถ้าไม่ขัดมันผิวมันจะเป็นผิวเปลือกส้มครับผม ก็ใช้เวลาอยู่ทั้งหมด สาม วันนะครับ ช่าง สาม คนครับ มันก็ ไม่ง่ายเท่าไหร่ <laughs> ถ้าช่างคนเดียวก็เพิ่มเวลาไปอีก อันนี้คืองานด่วนให้ลูกค้าครับผม นี่ครับ ล้างเตรียมส่งครับ อ่า ล้างเสร็จแล้วเราก็ติดสติกเกอร์ ติดโลโก้คืนนะครับผม ครับ เรียบร้อยครับ ส่งงานครับ
อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง YouTube TikTok Instagram และ Facebook นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ